ทุกคน chapter 4 chapter 4
อยากให้มีคนทรยศหนึ่งคนพออะ
ไม่เอา เอาบอร์ด
เอาคนทรยศ
งั้นก็ออกไป
ไม่คนทรยศก็คือแฝงตัวเฉยๆแหละ
เอาบอด
ไม่เอาบอร์ดเอาบอร์ด
คนทรยศมันเป็นไงนะอยากรู้ไง
พี่คนทรยศไหมเพราะว่าคนทรยศอ่ะฆ่าคนอื่นไม่ได้พี่
เอาบอร์ด
แต่ Piggy จะโจมตีเราไม่ได้พี่คนทรยศอ่ะเราจะโจมตีคนอื่นไม่ได้
บอด เลือกบอด
บอร์ด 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 บอร์ด
จงเลือกบอดซะถ้าไม่อยากโดนฟ้องข้อหาคนนี้
อาจจะเลือก
ไม่ เราจะไปเจอเพื่อนพี่เว้ย เพื่อนพี่
ใครตายคนแรก ใครตายคนแรกกับโอ้โหไม่รู้จะพูดไงเลยนะ
แต่นักตายนี่
อย่าตายคนแรกนะ อย่าตายคนแรกนะทุกคน
ทำไมอ่ะ
ถ้าผมเปิดสองคนแรก
ได้ไม้กระดานมาเอาไว้ทำอะไร
พี่
เดี๋ยวพี่ขึ้นไปด้านบนเองหยุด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 ความคิดนั้น
พี่นัท
อ๋อมันมาแล้ว ทุกคนพี่จุกอยู่
นัทแย่งของคนอื่นพี่นัทแย่งของคนอื่น
อ้ายทุกคนพี่จุกอยู่ พี่
พี่
จุกอยู่
พี่พี่พี่อ้ำพี่อ้ำพี่อ้ำ ตอนนี้ผมได้ข่าวว่าองฟองตาย
ฮะ ตกตาย
ตาย
พี่ดูนะ
ตาย
ทุกคนด้านล่างมี Piggy เพิ่งบอกไปว่าด้านล่างมี Piggy
ว้าวจะตายแล้วเฮลมี
แล้วไอ้นั้นมีกุญแจสีเหลืองตอนนั้นไม่ขายอ่ะ
ไขบ่เป็น
อย่าล่อ
เอากุญแจมาสิ แล้วกุญแจแกไปทิ้งไว้ไหน
อยู่กับตัวนั่นนี่แหละ
เจอลูกซองไหมเนี่ย
เดี๋ยวกุญแจสี เจเหลืองอยู่ไหนวะอยากรู้
กุญแจเหลืองมันอยู่กับไอ้นัทแล้วไอ้นัทไปตายตรงไหนอะ ไอ้ลูก
นัดเปิดแล้ว
นัทเปิดแล้วใช่ไหม
แล้วก็เอาประแจออกมานั่นแหละ
เปิดแล้ว
แล้วพอแจแกไม่เดินไปตรงประตูใหญ่อะ
เนี่ยอย่าลงไปด้านล่างนะคุณ Piggy
นัทไม่รู้เรื่องแล้วนัทก็ไปตายตรงขอบมุมที่พวกพี่เห็นนัทตายแหละ
นั่นไงตายอีกหนึ่งรายก้าวตาย
นัทเดินติดกำแพงนัทเลยตายนั่นแหละปัญหา
ปัญหาคือแกไม่มองมุมมองหลัง
เออ อืมใช่แล้วดู
มันได้เวลาเป็นผี
แต่ด้านหลังไง
เห็นอ้ำแล้วขิดแล้วเหลือพี่อิน อ้ำจะขิดไหมน่ะ ตามมาติดๆพร้อมกับพี่อินที่กำลังวิ่งดุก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 ถือไฟไปละลายน้ำแข็งในถ้ำซึ่งมีผีอองฟองอยู่ด้วยอองฟองอองฟองนำทางให้พี่อินใช่ไหมอองฟองเป็นเจ้าที่ใช่ไหม จากนั้นพี่อินก็จุดไฟละลายน้ำแข็งแล้วพี่อินก็ได้อะไรมาพี่อินถือดูหน่อย กุญแจขาวกุญแจขาวไปเปิดประตูเลยพี่อินไปเปิดพี่พร้อมกับผีอองฟองที่ผีอองฟองคอยเดินเป็นเพื่อนผีอองฟองตามติดพี่อิน ในขณะนี้พี่อินกำลังเดินไป ซึ่งขณะนี้อ้ำถือประแจกำลังเดินมา เจอพี่อินอะสองคนเดินไปด้วยกันเลยไปด้วยกันเลย อ๋อที่เอามาฝากนี่คือผีอองฟองก็เห็นนะคะ ว่าเขาเอาเพื่อนมาฝาก ไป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  นำทางพี่อินไปที่ประตูสิ
อินเดินเดินไปทางนู้นแหละ
ไม่พี่ ผมอะ
เจอินไปหาประตูเจ๊ เจ๊ต้องหาประตูนะเจ๊นะ เจ๊ต้องไปประตูแล้วก็ไปไขประตู แล้วก็เอาค้อนมาทุบสิใครมีค้อนค้อนอยู่ไหนไปหาค้อน
ค้อนตอนนั้นอะ
ขณะนี้อ้ำกำลังถือประแจแล้วไปหาอะไรไม่รู้
พี่ผมเปิด
อินไปเก็บ
ผมทุกอย่างครบละ
ค้อนล่ะ
ทุกอย่างครบแล้วพี่
ค้อนล่ะ
หมอนไม่รู้
พี่ใช่แล้วบ้านนี้เข้าบ้าน
นี่ไงค้อนเจอินเจอินถือเลยผีอองฟองเป็นกำลังใจกับผีเอิร์ธอยู่ ผีเอิร์ธติดในลักษณะวิญญาณสิงร่าง
เป็นนัดเลิกเล่นแล้ว
อย่างตอนนี้
เดี๋ยวไล่
โอ้ยเพื่อนมึงก็มาจังเลย
ตอนนี้ครับพี่อ้ำกำลังจุกอยู่นะฮะ ติดแบบ
เฮ้ยค้อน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 พี่อิน
เจอินเจอินไปทุบประตูสิเจทุบเลย
ว่าแต่นัด
เจอย่ากลัวเจทุบทุบเลย ทุบแล้วหนีเจทุบทุบนั่นแหละทุบทุบเจหนีนั่นแหละ
โอ้ย
เอา
สัตว์
ไม่ทันเหรอหมดเวลาก่อนเหรอ
ไม่พี่ผมทัน
เอาใหม่
สัตว์
อ๋อทันสองคน ไปทุกคนไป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 เลย ไปหา
เฮ้ยตั้งแต่นี่
ไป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 นำทางเลยนำทางเลยพี่ไม่รู้ห้องไหน เจอแล้วฟันเฟืองใส่แล้วนะ
ทุกคนบันนี่อยู่ไหน
ห้องใต้ดินพวกเราอยู่ห้องใต้ดินเฮ้ยเฮ้ยค้อนค้อนต้องการค้อนกับประแจค้อนประแจกุญแจขาว ค้อนประแจกุญแจขาว ค้อนประแจกุญแจขาวค้อนประแจและกุญแจขาวว้ายลากมาทำไมทางตันนะทางตันนะทางตันนะ เพิ่งบอกว่าทางตันนะ ทางตัน ค้อนประแจกุญแจขาวกุญแจขาวแล้วค้อนกับประแจ ไปชั้นใต้ดินเลยใครที่มีค้อนกับประแจอะชั้นใต้ดิน
กำลังไปช่วย
พี่ผมกำลัง
ไปเลย let's go
ฝั่งนี้ร้องกันแบบเสียงหลงมาก
พี่ผมกำลังตาม Piggy มา
ค้อนประแจกุญแจขาวทุกคนค้อนประแจกุญแจขาวชั้นล่างเลยล่างสุดอะ
พี่ กำลังตามพี่
ค้อนประแจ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 
พี่เอาไปเจไปแล้ว
ค้อนล่ะค้อนล่ะ
ค้อนอยู่ไหนไม่รู้
ค้อนอยู่กับ
ที่มันดักค้อน
ไหนค้อนอยู่ไหนก็ไม่รู้
แล้วแต่ละ
เดี๋ยวทุกคนต้องมาช่วยกันหาค้อนแล้วงานเนี้ย
อะ ไม่ผมเดินตามพี่มาจนถึงห้องเซฟ
พี่มันจะมาแจ้พี่มันจะมาแจ้มันจะมาแจ้
พี่ไม่เจอค้อนเลยอะ เราต้องการค้อนเว้ยทุกคนตอนเนี้ย ไม่รู้ว่าจะไม่ได้อ่ะใครถือค้อนคนล่าสุดอ่ะ
มาแล้ว
ไปไม่คำหยาบ
มันมาแล้วอองไปเลย อองไปแล้วโอ้
ค้อนชั้นล่างสุด ค้อนต้องใช้ชั้นล่างสุดแต่ว่ามันอยู่ห้องไหน
พี่ผมเจอประแจ พี่ผมเจอประแจ
ประแจไปชั้นล่างสุดเลย
โอ้ย
ประแจไปชั้นใต้ดินนู่นเข้าทางนี้มาทางนี้พ่อหนุ่ม
องฟอง
เข้าไป เดี๋ยวพี่ไปหาค้อน
หายแล้วหายแล้วหายแล้ว รู้แค่อยู่ค่ะ
เหลือค้อนอย่างสุดท้ายใช่ไหม อ๋อมีใครเจอค้อนหรือยัง
พี่คอ พี่คออยู่ห้องหนังสือจำไม่ได้เหรอพี่คอที่พี่บอกว่าอยู่ห้องหนังสืออ่ะนี่ไงเจอแล้วพี่เจอแล้ว
แล้วไปชั้นล่างทุกคนไปชั้นล่าง ลงล่างลงล่างรออยู่ มาแล้ว มาแล้วมาเร็วมาเร็วมาเร็วพี่รออยู่พี่รออยู่อยู่ไหนชั้นล่างสุดอะ
ทุกคนอยู่ตาย
เอ้าเย่แล้วเย่แล้วงั้นตุกรีบมาเลยรีบมาทุบประตูทุบ
ไป IQ อ่ะ หมอแค่300 IQ เลยแม่ง
ตอนนี้หนูกำลังช่วยอยู่เฮ้ยเจอละ
ว้ายพี่กำลัง พี่จะบอกว่าตอนนี้พี่วิ่งยับยับเลยพี่เป็นตัวจุกแล้วเนี่ยล่าสุด
เฮ้ยคีย์การ์ดส้ม
ทุกคนอย่า
พี่อยู่ไหน
พี่ไม่รู้พี่อยู่ชั้นล่างพี่ขึ้นไม่ได้พี่มีที่ขึ้นน่ะ แต่พี่รู้ว่าคีย์การ์ดส้มอยู่ด้านล่าง
พี่อยู่
พี่
ที่กระส้มอยู่ด้านล่างใช่ไหมโอเค
ใช่โอ้ยอองมันตามอองไปแล้วเดี๋ยวพี่ล่อกลับมาหาฉันนั่นแหละ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ถูกต้องแล้ว
พี่เอิร์ธผมเจอคีย์การ์ดผมเจอคีย์การ์ดฟ้า
บันนี่
ผมเจอคีย์การ์ดฟ้า
ช่วยด้วยโดนตามตูดติดติด ช่วยด้วย
ผมกำลังให้บัน
บันนี่ ช่วยด้วยพี่อยู่ด้านบน
เกียร์อยู่ไหน
บันนี่ไปยิงไปยิงไปยิงนั่นแหละปังปังมากปังมากบันนี่นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ พี่กรีดจนคอพี่จะแตก
แผ่นไม้
นี่ไงแผ่นไม้คีย์การ์ดเขียวคีย์การ์ดเขียวใช้ยัง
ยัง
คีย์การ์ดเขียวอยู่ไหน
ยังไม่รู้อ่ะ
พี่หมอมันดักอะพี่หมอมันดักเลย
หมา ตื่นยังหมาตื่น
หมอตื่นแล้วแหละ
ยัง
ไม่เอา
เจอคีย์การ์ดเขียวแล้วเจอที่ใช้คีย์การ์ดเขียวแล้ว
ยังไม่ตื่น
เปิดแล้วเปิดห้องคีย์การ์ดเขียวแล้วนะ ด้านในห้องคีย์การ์ดเขียวมีหลอดยามีหลอดยาเดี๋ยวพี่ตักยาม่วงเองเดี๋ยวพี่ตักยาม่วงเอง
มีใครเห็น
พี่ผมได้หลอดเขียวแล้วพี่ได้หลอดเขียวแล้ว
มีใครเห็นอันนี้ปะเฮ้ย
ผมได้หลอดเขียวแล้วพี่
เดี๋ยวพี่ตักหลอดม่วงแล้วเราไปพร้อมกัน ไป
เขียวได้พี่
หลอดม่วงไปทางไหน
หมอมาแล้วพี่
โอ้ยหมอมาแล้วอองถ้าเจอพวกเราให้รีบหนีไปไกลๆที่สุดเพราะพวกเราอยู่กับหมอ
เป็นไร
แบบ พี่มันต้องจะโคน
ชั้นบนเหรอ
ต้องใช้ค้อนมีใครมีค้อนบ้างอองมีค้อนไหมอองมีค้อนไหม
มันมาหาหนูพี่ผมจะค้อน
ไม่มีหนูมันมาหาหนูอยู่
พวกเราต้องหาค้อนแล้วแหละค้อนทุบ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 เอาของใส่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 ตรงซิงค์น้ำ นั่นแหละกุญแจขาวไปกุญแจขาวที่ไหน
พี่
ทุกคนเร็วๆนะหนูจุ๊บ
มันต้องเจอไม้ก่อนพี่
ตาย
มันต้องเอาไม้ก่อน
แผ่นไม้แผ่นไม้แผ่นไม้วางแล้วแผ่นไม้วางแล้ว
เอา
วางแล้ว
นี่ว่านี่
แผ่นไม้วางแล้วมาเร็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 วอันตรายเดินดีๆด้วย เฮ้ยพี่มีค้อนพอดีแล้วแล้วกุญแจขาวกุญแจขาว
พี่
อยู่ไหนอะพี่
ขึ้นไปพี่
พี่อยู่ตรงนี้ข้างๆที่เดิมเลยอยู่ชั้นสองอยู่ตรง
พี่อ้ำต้องรอดพี่อ้ำ
อ้าวความหวังสุดท้ายของพี่แล้วนะ
ได้พี่ผ่านแล้ว
โอ้โหแล้วพี่ตายตอนสุดท้ายอ่ะพี่เสียสละแทนอ้ามอ่ะ
ขอบคุณพี่ thank you
พี่ไม่ได้อยากเสียสละ
พี่ผมมีกุญแจขาวแล้วพี่มีค้อนคือพี่ใช้ไปแล้วพี่ก็ต้องควรเสียสละปะ
คือพี่ใช้ค้อนไปแล้วใช่ เพราะว่าพี่วิ่งลงไปเรียกเราไง คือพี่โวยวายแล้ววิ่งลงไปเรียกเราแล้วเราก็สวนกันใช่ไหมแล้วพี่ก็เลยโดนหมอฆ่าตายแทน เยี่ยมมาก
พี่ผมได้จับใจความละเรียบร้อยพี่
ผ่านแล้ว
ทุกคนมา
พี่อ้ำ ความหวังหมู่บ้าน
ปิดคลิปกัน
พี่ตอนนี้บันนี่ติดเชื้อแล้วพี่
เริ่ม
วันนี้ติดเชื้อ งั้นก็โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ คอมเมนต์คุยกันได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย พี่จะเช็คชื่อนะ พี่อิน พี่อิน พี่ละใคร พี่อิน พี่ นัทพี่อิน พี่นัท กดเข้าเลย กดเข้าเลย ครบ